ซื้อเนื้อ ซื้อหาน้องน่องลายไม่มีน่องลาย ทางร้านบอกว่ามีแต่ท้องลายนะครับ ไปเอาใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย
เดี๋ยวผมคิดตังค์เนี่ย
จ้ะ ครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับวันนี้พาพี่น้องมา ซื้อเนื้อครับร้านพี่ญาพัทยาใต้ตลาดโสภณนะครับ ที่
หกร้อยยี่สิบ
ที่ทำงานอยู่ก็คือเด็กใหม่นะครับเด็กใหม่กำลังแพ็คของอยู่ ก็คือเจ๊เรานั่นเอง ครับ มาเลยครับร้านพี่ญามีทุกอย่างนะครับของ มีของสดเนาะมามามาเดี๋ยวจ่ายตังค์
หกร้อยยี่สิบ
หกร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวเด้อ หาตังค์ให้เพื่อนก่อนพี่น้องเลย เลือกพักก่อนครับเดี๋ยวไปกินกับลาบเนาะพี่น้องเนาะ จะมีอหย่างแหน่มีอหย่างแหน่ ชื่อต้นหอมเนาะ ไปใส่ดาบ ตัวนี้สิไปใส่เนื้อจุ่มให้ <coughs> ลูกสายลูกสายก็ อยากเนื้อจุ่ม ก็เลยว่า หาผักหัวนี่ไปเติมให้เพิ่นก่อน แต่ว่าสิกินมีแต่พอกินสกเด็ก ลูกก็อยากคือกันนะครับเนาะ
อะไร
เนี่ยของลงนะหกร้อยยี่สิบ
อันนี้ก็จะหาผัก เดี๋ยวหาหาตังก่อน
ตังก่อนนะ
<laughs> เอออันนี้ก็ผักบุ้งร้านพี่ญานะครับเข้ามาเลยพัทยาใต้นะ ใกล้ๆบ้านนุ่มชนนี่แหละครับ ใกล้ๆกัน ก็นั่น
อย่าเลือกเลยนะคะพี่
ขอเอา
เอาพริกนี่นะคะ เออ
มีหลายอย่างครับมีทุกอย่างเลยครับเด้อ
ไม่เอา
เพิ่นก็ขายเบิดเขาเจ็ดก็มีครับ
ไม่เป็นไรพี่
นุ่มชนเดี๋ยว
ห้าบาทค่ะ
หาอยู่จ้ะหาอยู่จ้ะ ผักบุ้งได้กี่กรัมแล้วน่ะ สองกรัมเนาะ
จะเบิ้งเม็ดไม่ไปหรือจะบาท
เดี๋ยวนะครับผักกาดก็ สดๆครับเนาะโอ้ยกระดำมีแต่หัวใหญ่ น้องส่วนกระเดือกไปหัวหนึ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวน้องส่วนเอาเหยียบก่อน มะนาวครับ ซื้อมะนาวเรื่อยเนาะ เดี๋ยวมีอะไรเนาะบ้าง โอ้มีแตงด้วยเดี๋ยวเอาแตงลูกใหญ่ๆหน่อย แตงลูกใหญ่ไปกินกับลาบ นะครับเนาะ เลือกได้ครับเลือกได้ บ่หลายดอกครับสองสามลูกนี่แล้วเนาะ ครับของขายเป็นตู้ครับเป็นตู้แช่เพิ่นเข้าข้างใน มีเบิดครับผัก สำหรับเกี๊ยวหอนหรือว่าเป็นสุกี้เครื่องสุกี้ทุกอย่าง เป็นชุดเป็นชุดนะครับเนาะ ผมพามาเลือกซื้อแต่ว่าผมเลือกซื้อพ่อแล้วครับแต่ว่ามา เบิ่งข้างในครับพามาชมข้างในมีหลายทุกอย่างครับ ร้านพี่ญาครับ ส่วนนี้ก็เป็นตู้ข้างนอกครับ มีลูกชิ้นมีเห็ดมี ทุกอย่างครับ หลายอย่างโอ้กล่องบ่เสียเขียวเลยครับมัน ครับ มาเลยนะครับร้านพี่ญาพัทยาใต้ตลาดโสภณนะครับ พี่น้องพัทยาที่อยู่ใกล้ๆ จัดไว้เตรียมรอวันหยุดทั้งนั้นเลย นี่ครับ ไม่แพ้ห้างนะครับ ไม่แพ้ห้างเลยนะครับ ทางนั้นก็อาหารสด <laughs> ด้านนี้ก็จะเป็นของ ทุกอย่างเลยฮะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้า มาซื้อ ไปซื้อไปขายเตรียมไปขายนะครับเนาะ มีเบิดครับเครื่องครัวเรือนครบรูปแบบครับครบรูปแบบ พุ่นครับข้างในมี ครบครับใกล้ๆครับพัทยาเอา เอาครับพี่น้องกลับตัวพุ่นเพิ่นคิดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ถุงบักใหญ่หนึ่ง ไปพี่น้องกลับตัว อ่าอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องมาด่านพี่ยาพญาไต่เฮานี่ล่ะ ร้านพี่ยาพญาไต่ตลาดโสภณมีเบิดครับของสดของ แห้งของเอ่อในตู้ ตู้แช่ครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็สิขอ อ่า จบไปเพียงแค่นี้แล้วครับ นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นออกไปอ่า ตึกคอมเนาะจะออกไปตึกคอมทางนี้ ส่วนทางนี้ก็จะไปทางซอยกอไผ่เนาะครับเนาะ ร้านเพิ่นเข้ามาสามเหลี่ยมทองคำกะที่เขาแวะเข้ามานี่แหละครับนี่ครับร้านพี่ยาโอ้ฝ่ายบ่เห็นมัน เหลื่อมตาครับไฟเพิ่นโฮงหลาย ร้านพี่ยา ไปครับไปวายครับเจอกันคลิปหน้าครับ